สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจงไงทีวีนะคะ วันนี้เรามาไล่วัวกินหญ้านะคะ แล้วก็ไปเอิมเก็บมะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยค่ะ
Speak English.
Today เฮ้ย Hello เจงไงทีวีวันนี้ today I will pick the um the mango and chase the cow in the grass. Let's go to look it.
โอ้น่า
สี่ลูก
ตอนนี้กีตาร์ก็กำลังเก็บมะม่วงอยู่ครับผู้ชมครับ มะม่วงที่ทุ่งนาเลยครับผู้ชม อ่าได้แล้วครับ
ห้าลูก
You take the mango from mom.
Yes. เจ็ดลูก
<laughs> Most bum daddy.
แปดลูกเก้าลูกสิบลูก What?
Okay, this is the plastic bag. Come to get it. Take the mango inside. โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เก็บมะม่วงไปฝากคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะครับ
I think not many, Daddy.
What?
It's not many.
You know the mango in the Chinese how to say? 芒果. Yeah, this someone in there.
No, it was. Yeah, it had the black one.
Oh.
เอ็ดลูกอาย่าคะเก็บให้หนูตอนนี้สิ
ตอนนี้นะกีตาร์ก็นะครับ เก็บมะม่วงนะครับผู้ชม Hit it harder. <laughs> โอ้โอ้ได้หนึ่งลูกแล้วครับผู้ชมครับหมอโอ้นะครับ
สามลูก
อันนี้เป็นมะม่วงที่ทุ่งนาเลยครับผู้ชม
วันนี้เรามาไล่วัวกินกินหญ้านะคะ ตอนนี้เราปล่อยเสร็จแล้วค่ะ
How many cow do you have?
twenty-nine or thirty.
อืมนะครับ วันนี้กีตาร์ก็มา
ไล่วัวเอ่อไล่วัวกินหญ้าค่ะ
อืมพี่ทู
หญ้าค่ะหญ้าอยู่ตรงนั้นค่ะ
ตอนนี้ครับจงไงทีวีก็มานะครับ ปล่อยวัวกินหญ้านะครับ ที่สวนของจงไงทีวีนะครับ เนี่ยครับคือวัวของจงไงทีวี ด้านโน้นเป็นสวนของจงไงทีวีนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันทีหลังครับสวนในดูวัวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวัวของจงไงทีวีนะครับ มีประมาณเกือบสามสิบตัว นะครับ เพิ่งตายไปหนึ่งตัวนะครับโดนงูฉกตาย นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะครับอยู่ที่ บริเวณนะครับอำเภอ อำเภอเมืองนะครับรอยต่อกับ อำเภอลำดวนนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นอำเภอลำดวนแล้วนะครับ นั่นคือวัวของจริงไงทีวีนะครับ นี่เป็นอาชีพเสริมนะครับเป็นอาชีพเสริมจากการเป็นคุณครูนะครับก็ มีวัวเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ทำฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับใครที่จะเลี้ยงวัวนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือท่านจะต้องมีความพร้อมเกี่ยวกับพวกหญ้านะครับแล้วก็แหล่งน้ำแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับคีย์แมนก็คือคนดูแลวัวนี่แหละครับ เพราะว่า สิ่งที่ท่านนะครับจะต้อง ฝากความหวังไว้กับคนอื่นนะครับท่านจะต้องหาคนที่ไว้ใจได้แล้วก็ดู วัวให้เรานะครับ วัวของจงัยทีวีมีประมาณ เยอะเหมือนกันครับเกือบสามสิบตัวน่าจะสามสิบกว่าตัวนะครับแต่ผมไม่เคยได้นับนะครับ นานๆนานๆจะมาทีนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ด้านนู้นนะครับก็กำลังจะทำ เกษตรแบบผสมผสานเหมือนกันนะครับรถแมคโครก็มาขุดดินนะครับ ปรับพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นลูกวัวของจริงไงทีวีนะครับ แต่นี้บรรยากาศดีมากๆเลยครับผู้ชมครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ อากาศบริสุทธิ์มากๆเลยนะครับ คิวคิวลูกชายคนโตนะครับ ไลหลุดอยู่นะครับก็เลยไม่สามารถที่จะมา เข้ากล้องได้นะครับก็ให้พักผ่อนไปนะครับ เลี้ยงวัวใช้ต้นทุนสูงไหมครับผมก็บอกได้คำเดียวว่าก็พอประมาณนะครับเพราะว่า เราต้องมี บัตเจ็ตก็คือมีงบประมาณในการสร้างคอก นะครับแล้วก็องค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับถ้าดูแลวัวค่าผสมเทียม อีกประมาณสามปีนะครับวัวมันถึงจะ ดูแลเรานะครับตอนนี้เราก็ต้องดูแลมันก่อนนะครับ อากาศดีมากเลยครับผู้ชมครับ อากาศหลังฝนตกนะครับ สำหรับใครที่ชอบธรรมชาตินะครับผมว่า มีบ้านอยู่ที่ทุ่งนามันก็เป็นอะไรที่ที่ลงตัวนะครับผู้ชม มีความสุขนะครับแล้วก็เป็น อะไรนะครับเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเราทำงานวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เราทำงานเหนื่อยๆแล้วเราก็อยากจะมา พักผ่อนผ่อนคลายนะครับด้วยการเลี้ยงวัวนะครับแล้วก็ มาที่กระท่อมนะครับ มาทำงานมารดน้ำต้นไม้นะครับ แล้วก็มา ปลูกต้นไม้นะครับ ที่สวนของจงัยทีวีมีต้นไม้นะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีพวก ไม้พยุงยางนาไม้แดงนะครับ โอ้โหเยอะแยะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีไม้อะไรบ้างครับ ซื้ออย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นวัวตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับ ตัวนี้ ตอนนั้นซื้อมาประมาณจะประมาณเกือบสามหมื่นบาทนะครับ ตอนนี้ก็เพลงเว้นเรียบร้อยแล้วก็เรียบร้อยแล้วกำลัง ตัวนั้นคือมะลินะครับมะลิ เดี๋ยวพาไปดูมะลิครับกีตาร์ชอบมะลิมาก เพราะตอนเด็กๆนะครับสีขาวนวลเลยครับผู้ชม มะลิ นะครับ นี่เป็นมะลินะครับ อันนี้อันนี้ก็มะลิ มะลิอยู่นี่ มะลิกลัวคนนะครับ นี่คือมะลินะครับ ก็ฮะ ทั้งหมดเลยครับเป็นวัวของจงัยทีวีนะครับ อยู่บริเวณนี้ครับ เมื่อกี้ฝนตกก็ทำให้นะครับต้นไม้ต้นหญ้าก็รอดตายไปหนึ่งวันนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังจะเปิดสปริงเกอร์นี้ที่สวนรดน้ำต้นไม้นะครับ ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงเครื่อง ปั๊มน้ำนะครับ ตึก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 เนี่ยเขากำลังปั๊มน้ำปลูกผักนะครับ ผมว่าเขาน่าจะปั๊มน้ำเก็บไว้ที่สระนะครับ เพื่อที่ไว้ปลูกผักนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนั่นโซลาร์เซลล์ฮะนั่นนั่นแหละครับโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำนะครับทุกวันนี้เราใช้เทคโนโลยีด้านนี้กันหมดแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอารถไถ มาใส่น้ำมันแล้วก็สูบน้ำนะครับ เราใช้โซลาร์เซลล์ในการปั๊มน้ำได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ มาดูบรรยากาศท้องทุ่งทุ่งนานะครับของจงัยทีวีนะครับ มันเป็นความภาคภูมิใจนะครับกับการที่เราได้ลงมือทำนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเราไม่ ไม่คิด นะครับที่จะทำ มันก็ไม่สำเร็จนะครับ ผมเชื่อว่านะครับทุกคนนะครับอยู่ด้วยความฝันนะครับ เรามีความฝันกันทุกคนนะครับ ฝันว่าเราจะทำอันนั้นทำอันนี้นะครับ ฝันว่าเราจะเป็นอันนั้นเป็นอันนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำไม่ค้นคว้า สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็จะเป็นเพียงแค่ความฝันนะครับ อะไรที่มันสมบูรณ์แบบนะครับมันมันไม่มีเลยนะครับ ในขณะที่ผมทำอะไรหลายๆอย่างผมก็คิดว่า เราเราต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดนะครับ เราเคยนั่งรอโอกาสหลาย ๆ ครั้งนะครับ แต่โอกาสมันมักจะไม่มาหาเรานะครับ เราต้องวิ่งหาโอกาส ผมโชคดีนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้ ทำนั่นทำนี่นะครับ ได้เจอมิตรภาพดีๆของเพื่อนเพื่อนร่วมงานนะครับ จนทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นความโชคดีนะครับ โชคดีมากๆนะครับ ที่เจอเพื่อนร่วมงานดีๆ แล้วก็เจอเจ้านายดีๆนะครับ ให้โอกาส สำหรับนะครับ อี พี นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ตามหาความฝันแล้วก็ดูบรรยากาศของนะครับ ทุ่งนานะครับ บรรยากาศเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับ น้อยคนนะครับจะเจอบรรยากาศใน ทุ่งนาแบบนี้นะครับ เนี่ยครับผู้ชม เมื่อกี้นะครับผมแอบเห็นนะครับ squirrel นะครับ squirrel ก็คือกระรอกนะครับ มีกระรอกอยู่ที่ที่สวนที่นู่นครับ ของจงัยทีวีแสดงแสดงว่ามันเริ่มอุดมสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ มีกระรอกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูกระรอกนะครับ พาไปดูสวนที่ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ แล้วก็ดูคอกวัวนะครับ สำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวเราเจอกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บริเวณนะทุ่งนา นะครับของเจงานทีวีนะครับที่มาเลี้ยงวัวกับคีตานะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับผู้ชม สดชื่นครับสดชื่นนู่นวัวอยู่นู่นครับ วัวอยู่นู่นตอนเราตอนนี้เรามาดักวัวนะครับเดี๋ยววัวจะออกมาทางนี้นะครับ มาดักวัวไว้นะครับ ปล่อยวัวก็ต้องรับผิดชอบนะคุณผู้ชมนะครับไม่ให้เขาให้ไม่ให้วัวนะครับ ไปกินอาหารของคนอื่นนะครับ เลี้ยงวัวก็ต้องมีความรับผิดชอบนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ปล่อยอะละอะไรนะครับ <laughs> อะละอะไรก็คือปล่อยตามดวงตามกรรมจะไปกินที่ไหนก็ปล่อยมันไปอย่างนี้ไม่ได้นะผู้ชมครับ เพราะพี่น้องประชาชนบางทีเขาปลูกผักนะครับ ผมเห็นข่าวหลายๆข่าวแล้วก็รู้สึกเศร้าใจนะครับ เกี่ยวกับการปล่อยวัวนะครับ